ปีแล้วเจ้าน่ะ
อายุ 31 ปี
อายุหาก็ได้31 ปี
โดย
ได้จักผัวแล้วก็
สองสามคนแหละ
โอ้ได้สามคน
โดย
อันนี้นำผัวที่สามผู้นี้นะ
โดย
โอ้
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสือทุกทุกท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสือ Channel อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้บ่เสิร์ชก็ได้มาแวะทักทายสบายดีเพิ่นมี เอื้อยอันหนึ่งเนาะที่เพิ่นว่าก็มีความขัดสนในครอบในครัวล่ะเพิ่นว่าผัวเพิ่นหนีปะเนาะ ก็บ่เสิร์ชก็สิได้เข้าไปทักทายสอบถามเบิ่งเพิ่นเนาะ ว่าเพิ่นปะขาดกันแล้วบ่หรือว่าเพิ่นหนีปะซื่อๆบ่ก็ยังบ่ทันเข้าใจลึกซึ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ อันทางบ่เสิร์ชก็สิได้เข้าไปถามสอบถามเบิ่งเหตุผลที่เพิ่น เป็นแนวใดหย่าร้างกันแล้วบ่หรือว่า แบบนี้กันซื่อๆบ่หรือแบบใดเนาะนั่นก็ เข้าไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายด
สบายีดี
เออ อยู่เฮือนบ่นี่เนาะ
อยู่หน้า
โอ้อยู่นา
โดย
เนาะ
โดย
ชื่อสาวหยังก็
ชื่อสบานแม่น้องแป้ง
โอ
โอ้้ชื่อสาวบานแม่น้องเป้
โดย
อันอายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
อายุ 31 ปี
อายุหาก็ได้31 ปี
โดย
31 ปี
โดย
คารวะเอื้อยว่าแม่เจ้า
มีลูกจักคนแหละ
มีลูกสามคน
มีลูกสามคน
โดย
โอ้
ผู้ชายผู้หญิงหมด
ผู้หญิงสองชายหนึ่ง
โอ้
สองชายหนึ่งอัน
โดยโดย
ผู้นี่
นี้ลูกผู้หล่าบ่
อันนี้ผู้ด่าโดย
ผู้ชายบ่นี่
ผู้ชายโดย
ได้จักเดือนเลย
ได้7 เดือน
โอ้ย7 เดือน
โดย
เฮ้ยอยู่นานี่แหละเนาะ
โดยอยู่นะ
โอ
บ่ได้เมื่อเฮือนบ่
้
วันนี้เมื่อเฮือนยังบ่แล้ว
โอ
ยังบ่ทัน้แล้ว
โดย
ลูกผัวไปใช้ฉันลูกผัวน่ะ
โอ้ยลูกครัวนั่น เพิ่นเมื่อปะแต่โดนแล้ว
โอ้ลูกผัวเพิ่นเมื่อปะ คนบ้านใดผัวน่ะ
โดย คนทั้งหน้าตาลทั้งบ้านทั้งปากช่องคน
โอ้ทางหน้าตาลทางบ้าน
อืม
โดย
ปากช่อง
เพิ่นเมื่อเฮือนเพิ่นเนาะ
โดย เพิ่นเมื่อเฮือนเพิ่นเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นบ่มา
โอ้ เมื่อแล้วบ่มาเลย
โดย
โอ
เมื่อได้จักเดือนแล้วก็
้
โอ้ยเมื่อตั้งแต่ลูกได้3 เดือน
โอ้
เดี๋ยวนี้ได้บ่ 8 เดือนเนาะ
ได้ลูกได้ 3 เดือน
เจ็ดโดย
7 เดือนบ่ได้นี่
โดย
ลูกเจ้าไหน
โดย
โอ้ก็ได้3-4 เดือนแล้วนี่เนาะเราเมื่อนี่เนาะ
โดย
โอ
บ่ได้แต่บ่ได้ถามเพิ่นบ่เพิ่นเมื่อหยังอะ
้
บ่ได้ถามเพิ่นก็บ่ได้บอกเมื่อเพิ่นก็บ่ได้ส่งข่าวมา
โอ
บ่ได้โทรมาหาลูก้หาเมียเลย
อื
จักลูกเมียอยู่จังใดกินจังใดเพิ่นก็บ่มาบ่โทรมาบ่ส่งข่าวอีก
ม
โอ้
โดย
บ่ฮู้เลยเนาะ
บ่ฮู้เลยจักเพิ่นเมื่อหยังเมื่อหยัง
บ่ฮู้เลยว่าสาเหตุนี่ไปญ้อนหยังเนาะ
โดย โดย
อืม
หากฮู้แต่ว่าเพิ่นเมือเฮือนเพิ่นเมือบ้าน
โดยโดย
โอ้
หากยังบ่ได้ปะในห้างกันบ่กับลูกกับผัวน่ะ
เมื่อป้าที่ก็ซ้ำมาป้าแหละ
โอ
ให้เลี้ยงลูกผู้เดียวนี่
้
โอ้ เมื่อก็หลายเดือนแหละเนาะ
โดยเพิ่นเห็นเฮาทุกข์เฮายากนะว่าเพิ่นจะเมื่อปะเฮา
โอ
อืม้
หากตอนอยู่นำกันได้จ้ะก็มีต้องของเถียงกันอยู่บ่
ก็ธรรมดาผัวเมียแหล้ว
โอ้ย้านว่าผิดเถียงกันบ่แม่นเนาะ
โดย บ่ได้ผิดเถียงกันดอกเพิ่นเห็นเฮาทุกข์แล้วว่าเพิ่นจะเมื่อปะเฮา
เออครับตอนเมื่อแล้วก็ครอบอยู่บ่ว่าเมื่อบ้านบ่
เพิ่นก็บอกว่าเมื่อบ้านก่อนเด้อเพิ่นว่าก็บ่ได้ถามว่าเมื่อหยัง
โอ้
เมื่อเลย
โดยเมื่อเลย
เมื่อแล้วก็มิดใช่ม้อยเลย
โดยบ่ได้โทรมาอีก
อืม
พ้อกันอยู่ไสกับอันผัวนี่น่ะพ้อกันอยู่ไส
ไปพ้อกันอยู่เฮ็ดงานอยู่พู้นทางบ้านทางผู้ทาง บ้านอิหยังทาง โรงน้ำตาลน้ำตีนพู้น
โอ้ไปอยู่วังแก้งแฮดคุณบ่
โดย
โอ้ไปพ้อกันอยู่พุ่น
โดยไปเฮ็ดงาน
เพิ่นก็มาเฮ็ดงานคือกัน
โดยก็มาเฮ็ดงานคือกัน
โอ้ มาอยู่นำกันเอากันได้จักปีแล้วนี่น่ะ
ก็หลายปีเติบแล้ว ได้ว่า3 4 5 ปีบ่
อืม
หาค่าเอากันนี่ได้
โดย
อืม
บ่ได้เกิดลูกได้3 เดือนแล้วเราเมื่อเนาะ
โดย
โอ้ อันนี้ว่าเอากันแล้วออกแต่เฮ็ดเวียกบ่นั่นบ่
โดยออกไปเฮ็ดเวียก
อืมออกมาอยู่นาพี่เนาะ
โดยอยู่นาใช่แล้วอยู่นำพ่อนำแม่ใช่แล้ว
อืม
พ่อแม่ก็ทุกข์โตก็ทุกข์บัดนี้
เพิ่นไปใช้ได้พ่อแม่น่ะ
อืม
โอ้ยพ่อแม่เพิ่นเมื่อบ้านผัวเพิ่นแม่กับพ่อนั่น พ่อกับพ่อหน้าดอกพ่อแท้ๆน่ะตายแล้ว
อ
โอ้พ่อหืน้าบ่นี่นะ
ม
โดยพ่อหน้า เพิ่นเมื่อบ้านผัวเพิ่นได้เมื่อแต่โดนเติบละ
เจ้าอยู่นี่อยู่กับ
อยู่กับลูก
ลูกเจ้านี่
โดย
อืม
ลูกก็เป็นไข้อยู่เทิงเฮือนเทิงเจียงพู้นบ่มีไปเงินไปหาหมอ ทั้งไข้ทั้งเจ็บท้อง
โอ้ยังบ่ไปหาหมออยู่เนาะ
พาไป โดย
เอาไผซะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเจ้าซะ
ก็เฮ็ดไปกับลูกนี่แหล้ว
โอ้พูดได้ถ้าขาดไถให้เจ้า
โดย ก็ลูกเคยผู้น้อยผู้ลูกเคยผู้ลูกกกหั้นเด้
โอ
โอ้
เจ้านั้นได้ลูกเคยเลย
้
โดย
อื
บ่มีลูกก็ลูก
ม
บ่มีผู้พาเฮ็ด
อืม
เอ้ย
ได้จักชอบแต่ละปีเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ได้50-60นี่แหละ
อืม
ก็ไปแทนหมู่ก็เหลือบ่10 20
หลายคนเนาะ
โดย
มาบ่
อืม
ยืมมาแต่ก็ไปยืมหมู่เกี่ยวกับหมู่ป้าลุงนำไม่ได้ให้ เกี่ยวกับเป็นข้าวเปลือกแน่ข้าวสารแน่
เฮาได้แล้วก็เฮาไปแทนเพิ่น
ไปแทนเพิ่น โดย
ก็พุ่นแหล้วตกฤดูเกี่ยวข้าวแล้วพุ่นแหล้วเนาะเข้าขึ้นเล้า
โดย
ลูกก็ยังน้อยเนาะ
ลูกก็ยังน้อยใช่ไหม
หาเงินหาคำก็เลี้ยงลูกก็อย่างยากคือว่าแหล้วเนาะ
โดย
ลูกผัวก็บ่อยู่
เออเพิ่นเมื่อก็สมอยเจอเจ็ดบ่ได้ถามข่าวลูกเต้าเนาะ
เมื่อ จะม้อยเลย โดย
โอ
บ่คิดฮอดลูกบ่เนาะ
้
บ่กินฮอดดอกคำกินฮอดเพิ่นก็โทรมาแล้วเพิ่นก็บ่ไปปะเฮาดอก
อื ม
ลูกจนใหญ่เลยเนาะ
โดย
บัดเพิ่นกลับมานี่จะสิเฮ็ดแนวใดจะสิเอากันคือเก่าบ่หรือว่าใด
บ่เอาแล้วเพิ่นไปปะเฮาแหละ
อืม
ยันว่าเพิ่นกลับมาเอา กันอีกคืนดีกันอีกเขาว่าหั้นนะ
บ่
บ่เอาบ่
บ่เอาป่านนี้มาก็ได้
เออ
ไปป้าแหละเนาะ
โดย
เดี๋ยวปะความทุกข์ความยากให้ผู้เดียวจะว่าซั่นแหล้วเนาะ
โดยเพิ่นเห็นเฮาทุกข์ก็เพิ่นอยากปะเฮา
ได้ลูกแล้วบัดปะ เออ เออ
อันเฮือนเพิ่นมีบ่ซะเฮือนเพิ่นน่ะเจ้าเคยเมื่อแล้วบ่
มีแน่เฮือนพ่อเฮือนแม่เพิ่นนั่นแหละ
อ๋อพ่อแม่เพิ่นน่ะมีอยู่เนาะ
โดยพ่อแม่เพิ่นน่ะมีอยู่
พ่อแม่เพิ่นน่ะมีกว่าเฮา
โดยพ่อแม่เพิ่นน่ะมีกว่าเฮาอยู่
เพิ่นก็บ่ได้เว้าติว่าลูกเมียทุกข์ยากครอบครัวลูกเมียทุกข์ยากเพิ่นบ่ได้เว้าหรอว่า
เพิ่นนักสิเว้าแล้วว่าเฮาบ่ได้ยินเนาะเพิ่นบ่เว้าให้เฮาได้ยิน
ยันว่าผิดกันร้ายกันแต่
บ่
ยันว่าเว้าว่าทุกข์ยากแล้วบ่อยากอยู่บ่อยากหยังค่ะเพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
บ่
มีแต่ว่าเพิ่นเมื่อซื่อๆ
โดย
เพิ่นเมื่อซื่อๆเนาะ
โดย
เพิ่นเมื่อเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองหากบ่มาเลย
โดย โดยเพิ่นบ่มาเลย
เจ้าก็บ่ได้เมื่อนำบ่
เพิ่นเมื่อปะแล้ว บ่ได้เมื่อยังยากลูกไผสิเอาให้
ยันว่าเมื่อ
โดย
นำเมื่อถามข่าวเพิ่นว่า
ใช่ บ่
ปะบ่คือบ่ปะหั้นนะ
บ่ อยากลูกกับปะลูกไผสิเอาเพิ่นแม่ก็บ่ได้อยู่นำเมื่อบ้านผัวเพิ่น ไปๆมาๆ
ลูกก็ซำนี้ยังน้อยอยู่เนาะ
โดย
ปะก็บ่ได้ลูกก็
ปะก็บ่ได้ไผสิเอาให้
เออ
นมก็กินนม ตัวเองบัดน่ะ
โอ้กินนมตัวเองเนาะ
โดย
อืม <laughs> พอดีเป็นตาแพงเนาะ
โดย
6-7 เดือน
โดย
6 เดือน 7 เดือนเนาะก็พอดีเป็นตาฮักตาแพงคือว่าแหละพ่อเพิ่นยังบ่มาเห็นจักเทื่อ
โดย โดย โดยเมื่อป้าตั้งแต่3
อ้าว
เดือน
เออ
โอ้ยตั้งแต่ลูก3 เดือนก็ยังน้อยแล้วเนาะ
โดย โดย
เออบ่มีโทรศัพท์บ่นี่ว่านั่นแหละนี่
บ่มีแล้วโทรศัพท์ก็ได้
บ่อันผู้นี้นี่
โดย
อันบัดผู้อันลูกกกหั่นนี่ก็ลูกกับผู้นี้บ่
บ่คนละพ่ออะนะ
โอ้แสดงว่าเจ้านี่
โดย
ได้จักผัวแล้วก็
สองสามคนแหละ
โอ้ได้สามคน
โดย
อันนี้นำผัวที่สามอันผู้นี้นะ
โดย
โอ้ อืม
เพิ่นเห็นเฮาทุกข์จะได้เพิ่นอยากปะเฮา
อืม
คำเพิ่นบ่ติเฮาทุกข์เพิ่นบ่ปะเฮาดอก
อันผู้
อืม
นั่นกับป้านั่นคือกันบ่ผู้นั่นก็
โดย
ว่าทุกข์บ่ผู้นั่นก็ ตีว่าทุกข์คือกัน
ก็บางทีติว่าเฮาทุกข์แหละ
ถูกเห็นยากแล้ว
โดย
เลิกเนาะ
โดย
ปะห่างกันอย่าห่างกัน
โดย
เออ
ราคาคือกันได้เนาะเอากันไปแล้วผัด
โดย
เห็นทุกข์เห็นยากแหละ
โดย
ป้าลูกป้าเต้าให้ลูกให้เมียเนาะ
โดย
ก็เป็นภาระลูกเมียอีก
โดยอันนี้
ยากได้ลำบากคือว่าได้ลูกน้อยแม่ลูกอ่อนเนาะไปทางใดก็ยาก
โดย โดย โดยหาเงินหาคำก็ยาก
แม่นแหละไปหาอยู่หากินก็ยังยากเลยนะ
โดย แต่ลูกเป็นไข้ก็ยังบ่มีเงินพาไปหาหมอนี่น่ะ บ่มีผู้หาให้
อืม สิไปก็ยากเนาะ
โดยสิไปก็ยากสิมาก็ยาก
เออ
รถรางเจ้าก็บ่มีอีก
ยากเลย
โดย
ว่าอันเฮาบ่มีลูกน้อยยังว่าไปหาเงินหาคำเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็ยังอายุน้อยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ยากลูกยากเต้าเพิ่น
โดย
เป็นแม่ลูกอ่อน ผู้พ่อผัดบ่รับผิดชอบ
โดย
<laughs>
ไปไปสายไปมัน
พอรับผิดชอบพอปานนี้ปะแล้วเนาะหำน้อย
โดย
เลี้ยงลูกผู้เดียว
โดย
ลำบากนะคือว่านะ กินนมเจ้าของบ่
กินนมเจ้าของสิซื้อกินนมซื้อก็บ่มีเงิน
ซื้อนมให้กินแห้ง นั่นอีก
โดย
กินไป
ได้ใช้เงินคำมาหากันแบบใดสิหาอยู่กันแบบนี้
ก็หาไปมีคนรับจ้างระบายก็ไป
โอ้
ช่วงดำหน้าเนี่ยก็จ้างละอันมาก็ไปได้ชิปได้เช้าก็
รับจ้างรับบาย
มาซื้อกับครอบครัวนี่แหละ
คือปลาแดกมะเพ็ดเนาะไปนัว
โดย
ยังกระแพงกูมือเนาะ
โดย แต่ลูกเป็นไข้เป็นหนาวก็พอได้ซื้อยา
มื้อนี้ไผจะเอาให้สมมุติเจ้าไปหารับจ้างลูกเจ้าน้อยนี่
เทื่อก็เอื้อยมัน เอื้อยมันบ่สำบายก็บ่ได้ไป
เอื้อยเอาท่า
โดย
เล่นไปลูกก้าดำหน้ารับจ้าง
โดย
ก้าว่าอยากกินนมเนี่ยเอาลูกมาเอาลูกกินนม
โดย โดย
ไปรับจ้างก็ยากแหล้วเนาะเอาลูกไปกินนมตัวเองบัด
โดย
เฮ็ดก็บ่เต็มที่คือว่าแน่เนาะคันเฮ็ดเป็นวันนี่คือสิไปดำเนาะ
บ่ได้ ลูกเป็นมัดเอา
อื
ได้ชิปได้เจ้าลูกให้ก็มา
ม
มีแต่รับจ้างแบบเป็นมัดเป็นนั่นนะเฮาลูกน้อยเด้
โดย โดย
คันสิเฮ็ดเป็นวันเป็นนั่นผัด
พยานหมู่บ่เอาบัดนี้
<laughs> ลูกเฮาน้อยเนาะ
โดย
ไปหาเฮ็ดงานกันยากนะ
โดย
คือว่าเวลาเรามีบ่หลายเนาะ
โดย
จะไปรับจ้างดำนาก็สิไปเป็นมื้อบัดไปบ่ได้
โดย โดย
โอ้แบบเราพาเฮ็ด
แล้วเฮ็ด มือละเด็กละนะ
เป็นรับจ้างเป็นมัดเอา
โดย
เพิ่นจ้างมัดละเท่าใด
โอ้ยสามมัดห้า
โอ้ 35,000
มัน 5,000
โดย นางหม่องกับมัดละพัน
35,000 กีบ หรือว่าอิงตามกล้ายากกล้าสบายไปซี่บ่
แต่เนาะ
โดย
โอ้
คนอนาลายก็เขาก็สิจ้างแพงอีกเนาะ
โดย
ถ้าว่าคนหน่อยนี่ก็
อืม
จ้างถูกกว่าเก่า
โดย
ว่านะ หานั่นคือว่านั่นลำบากได้ลูกบัดลูกน้อย
โดยหาเงินหาคำก็ยาก
อืมลูกใหญ่พุ่นแหล้วเนาะอาม
โดย
อืม
ลูกใหญ่นี่ต้องไปหาเงินหาคำ
โดย
ผู้นี้บ่จักเนาะสิเอาเมียมาเลี้ยงแม่บ่ผู้นี้
อืม
มันก็บ่ได้ให้ดีบ่
ก็บ่ได้ให้ปานใด
ลูกอยู่ติ อืม
ได้ให้แต่มันศีลมันพระอันเนี้ย
ถ้ามันสิมันพลาดได้ให้
โดย
ไปเป่าไปหยังแล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮานั่นมาเด็กน้อยมักให้วันศีลวันหยังเด้ ลูกเพิ่นก็พวกเป็นตะแพงลูกเพิ่นก็เนาะ
โดย
ออกมาหาจนตื่นบ่
อืม
แต่เมื่อปุ๊บลูก
ตั้งแต่ 3 เดือน
แต่ตั้งแต่3 เดือนผมปุ๊บป้าลูก
โดย
มาวันนี้ลูกจนได้7 เดือน8 เดือนเลย
บ่อยากชื่อฮอดลูกพู้นแหล้ว
เห็นว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์บ่บ่ฮู้มือบ่
เออ
เพิ่นมีอยู่ดอกมีน่ะฮู้อยู่เพิ่นน่ะบ่โทรมา
โอ้ถือว่ามีโทรศัพท์ใช้ก็
โดย
ไว้นำลาวเนาะ
โดย
คือลาวเมื่อวันที่แล้วก็บ่มีโทรศัพท์ใช้แล้วบัด
โดย
อยากโทรหาเพิ่นอยากถามข่าวๆก็โทรบ่ได้แหล้วเนาะ
โดย โดย
โอ้
เลยบ่ได้ติดต่อหากัน
ก็เลยบ่ได้ติดต่อหากัน
จักเป็นจักอยู่จักปะก็บ่ฮู้จักเลยบ่นี่
โดย
เออ
โทรมาก็มีอยู่ดอกเอ้ยน้องนะมันก็โทรมาหาเอ้ยน้องนำมื้อนี้แหละ
โอ้ โทรมาเรื่อยอยู่บ่เลย
ก็บ่ได้โทรมาจักเทื่อใดตั้งเพิ่นเมื่อ
โอ้ เออคันแม่นว่าอยากโทรก็เอิ้นน้องๆก็มีอยู่เนาะ
โดย
อืมเพิ่นบ่โทรมาเลย
โดย
อืม หากตามความคิดนี่ว่าปะเนาะ
โดยปะแล้วเพิ่นปะเฮาแหละ
โอ
ถ้าเพิ่นบ่ปะเพิ่นก็โทรมาแล้ว
้ อื
เพิ่นก็ฝากเงินฝากคำมาให้ลูกเลย
ม เออ
เมียก็ถ่าคองอยู่ห่างบ่มาเนาะ
โดย
อืม ลูกเต้าก็เบิ่งผู้เดียวเนาะ
โดยเบิ่งผู้เดียวเบิ่งกับลูกน้อยๆแหละ
อ่า เออคือว่าลาวก็บ่ได้รับมีความรับผิดชอบนำเฮาเด้ซะเนาะ
โดย
อืม อาจจะโอเคเนาะท่านก็คือว่าทางสาวสาบานเนาะ
โดย โดยแม่น้องแป้ง
ที่ว่า แม่น้องแป้งคือเพิ่นเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นก็มีความ
โดย
ขัดสนหลายหรือว่ามีความยุ่งยากในครอบในครัวนั่นแหละเนาะ
โดย โดย
คือเพิ่นก็มีผัวผัวเพิ่นก็ คือว่าเพิ่นเล่าสู่ฟังหั่นล่ะเพิ่นว่า
ปะแล้วเนาะ
โดย
หนีปะเนาะ
โดย
หลังจากเพิ่นเกิดลูกมาได้2 เดือน3 เดือนผัวเพิ่นก็หนีปะก็ บ่มาใกล้เลยเพิ่นน่ะเพิ่นก็ได้เลี้ยงลูกน้อยคนเดียว เงินคำก็ อยากไปหาไปยังมาชมไส้ก็ บ่
ยาก
ยากยุ่งยากแหละพี่น้องเอ้ยลำบากเพราะว่าเพิ่นมีลูกน้อย
ลำบากเนาะ
ถือว่ามีความขัดสนหลายเนาะ ท่านก็บ่สุดก็สิได้ลาได้อสบายเนาะ เอาขอบใจ
โดย
สบายด
โดย
ี
โดยสบายดี
โอ้ยเนาะอันนี้กันลาคือกันเด้อโดยสบายดีเนาะโชคดีเนาะโชคีดี
โดย โดยสบายด
สู้ๆไปนำกันเนาะ จ้าพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าการถามข่าวทางสาวบานพี่น้องเอ้ยตะกี้บ่เสิร์ชคิดว่าเพิ่นเป็นรุ่นเอื้อย แต่ถามเพิ่นเพิ่นก็ว่าอายุ31ปีก็เป็นรุ่นน้องบ่เสิร์ชอยู่2ปีเนาะ คือเพิ่นได้เล่าสู่ฟังว่า ในครอบในครัวเพิ่นก็มีความขัดสนหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเฉพาะเพิ่นมีลูกน้อยเนาะมีลูกน้อยแล้วผัวก็บ่อยู่ มีว่าผัวหนีปะเพิ่นนั่นล่ะเนาะ เพิ่นก็มีความรับผิดชอบภาระครอบครัวมีหลายๆอย่าง ถือว่ามีความขัดสนหลายเนาะก็เป็นตาอีดูสงสารเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่เพิ่นก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงลูกตามลำพังเนาะที่ว่าบ่มีพ่อหั้นนะ ก็มีความอีดูสงสารเพิ่นถ้าหากว่า FC หากมี ใจประสงค์อยากช่วยเหลือก็ บ่เสิร์ชก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องว่าติดต่อมาทางบ่เสิร์ชได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เสิร์ชยินดีต้อนรับ ก็เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า บ่เสิร์ชก็สิได้อำลา ก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามบ่เสิร์ชตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ และขออวยพรให้ผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสิร์ชจงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นบ่าวเสิร์ชขอกล่าวคำว่าสบายดี